สวัสดีค่ะลูกแม่ วันนี้แม่ขอเขียนจดหมายอีกฉบับ ฉบับนี้อยากให้ลูกฟังด้วยหัวใจ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องที่มีความสุขก็ได้ มีน้ำตาก็ได้ นั่นคือความรัก แม่รู้ดีว่าในช่วงวัยของลูกเนี่ย ความรักเป็นเรื่องใหญ่ มันสวยงาม ตื่นเต้นอบอุ่น แต่บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย เหงา หรือแม้แต่เจ็บ แต่แม่อยากชวนลูกลองถามตัวเองดูว่าความสัมพันธ์ที่เรามีตอนนี้ปลอดภัยพอหรือยัง แม่ไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีนะลูก แต่แม่อยากชวนให้ลูกเรียนรู้ที่จะสงสัยว่าความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยหน้าตาเป็นยังไง เพราะความรักที่ดีต้องไม่ทำให้เรารู้สึกกลัวหรือกังวลตลอดเวลา ความรักที่ดีจะเป็นพื้นที่ให้เราเป็นตัวของตัวเองอย่างสบายใจ ไม่ต้องระวังคำพูดทุกคำ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกงอน ถูกดุ ถูกประชด หรือถูกควบคุม แม่เจอลูกๆหลายคน ทั้งในชีวิตจริงหรือที่เขียนมาปรึกษา บางคนก็เล่าเรื่องแฟนที่หึงเกินไป เช็คทุกอย่าง ต้องรายงานทุกชั่วโมง บางคนก็เจอแฟนที่พูดจาแรง ด่าหยาบ ทำให้รู้สึกด้อยค่า บางคนก็ต้องอดทนกับการถูกบีบบังคับ หรือทำร้ายจิตใจซ้ำๆ แต่ก็ยังรัก ยังทน เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครรักอีกแล้ว แม่เข้าใจนะว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะมองเห็นตัวเองในความสัมพันธ์ที่กำลังพาเราบาดเจ็บ เพราะความรักมันมีพลังมาก และบางครั้งเราก็รักเขามากจนลืมรักตัวเอง แม่อยากให้ลูกจำไว้ว่าความรักที่ปลอดภัยคือความรักที่ทำให้เรารู้สึกดีพอกับตัวเอง ไม่ใช่รู้สึกแย่ลงทุกครั้งที่อยู่กับเขา ลองถามตัวเองดูนะลูกว่าเราสามารถพูดความรู้สึกของตัวเองได้ไหม ไม่ต้องกลัวว่าอีกฝ่ายจะโกรธ เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้น หรือค่อยๆหายไป เวลามีปัญหาเขาคุยด้วยเหตุผลหรือใช้อารมณ์ เราไว้ใจเขาได้จริงๆหรือแค่มีแต่ความระแวง ความรู้สึกเป็นคู่หรือแค่คนตาม ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะลูก แต่อย่างน้อยต้องมีพื้นที่ให้เข้าใจไม่ใช่ควบคุม มีพื้นที่ให้เราเติบโตไม่ใช่เล็กลง แม่ขอเล่าเรื่องสาวน้อยคนหนึ่ง เธอเคยมีแฟนที่พูดจาดีมากในตอนแรก พอคบกันไปสักพักกลับเริ่มวิจารณ์เรื่องรูปร่าง บังคับให้แต่งตัวตามใจ บอกว่าถ้ารักกันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เขาได้ สาวน้อยคนนั้นเขาก็ทำตามหมดเพราะรักเนาะ แต่ยิ่งนานเข้ายิ่งรู้สึกเหนื่อย เหมือนต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ความรักอยู่รอด จนวันหนึ่งเธอกลับมายืนหน้ากระจกและถามตัวเองว่า นี่เรายังเป็นตัวเองอยู่ไหม สุดท้ายเธอก็กล้าตัดสินใจออกมา แม้จะร้องไห้มากแค่ไหน แต่วันนี้เธอเติบโตมาก และกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง แม่อยากบอกลูกว่าความรักที่ดีไม่ได้ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ แล้วก็ให้เราทนเอา มันคือพื้นที่ที่เราสบายใจอยู่และกล้าที่จะพูด ถ้าความสัมพันธ์ไหนทำให้ลูกต้องเปลี่ยนตัวเองจนไม่เหลืออะไรเลย ต้องฝืน ต้องกลัว ต้องอดทนจนเหนื่อย แม่อยากให้ลูกกลับมาถามตัวเองอีกครั้งว่า นี่คือความรักที่ปลอดภัยจริงไหม แม่อยู่ตรงนี้นะลูก ไม่ว่าลูกจะเลือกอยู่หรือเลือกไป แม่เข้าใจและจะอยู่ข้างลูกเสมอ แม่ฝากไว้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่รักที่ต้องกลัวจะไป แต่คือรักที่ทำให้เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยลูก หากฟังจบแล้วลองเงียบสักพักแล้วถามหัวใจตัวเองนะลูก เพราะบางครั้งหัวใจรู้คำตอบก่อนที่สมองจะยอมรับ แม่รักลูกเสมอ แล้วพบกันใหม่ในจดหมายหน้าของแม่นะ จากแม่คนเดิม
วันนี้แม่ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า พอดแคสต์จดหมายจากแม่ Letters from Mom ให้เสียงนี้อยู่กับคุณในวันที่โลกเสียงดังเกินไป สวัสดีค่ะ